ครับผม
โยมมองแค่รูปธาตุว่าร่างกายนี้ตายร่างกายใหม่เกิดร่างกายนั้นตายร่างนี้เกิดแต่โยมไม่รู้ว่าสิ่งที่โยมติดอยู่ตลอดคือวิญญาณขันธ์ ในขันธ์ทั้งห้าเนี่ย โยมต้องรู้ก่อนว่าขันธ์ห้าเป็นเพียงธาตุตามธรรมชาติไม่รู้เรื่องอะไรเลย แต่มีสิ่งสิ่งหนึ่งที่เข้ามาหลงยึดขันธ์ห้าสิ่งสิ่งนั้นพุทธเจ้าเรียกมันว่าสัตตานัง สัตตาสัตตาหรือสัตตานังเข้ามาหลงยึดขันธ์ห้า สิ่งสิ่งหนึ่งที่กำลังมีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นคือความหลงความไม่รู้เป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูก แล้วมาหลงยึดมาเพลินพอใจกับขันธ์ห้า ถูกเรียกว่าสัตตานัง สัตตานังกำลังใช้ขันธ์ห้า แต่ละคนก็เป็นสัตตานังกันทั้งหมด ท่องเที่ยวไปเปลี่ยนอัตภาพมนุษย์บ้างเทวดาบ้างเดรัจฉานบ้างเปรตวิสัยบ้าง มันเป็นความแฟร์ที่สัตตานังนั้นประพฤติกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตจึงได้สิ่งสิ่งนั้นมา หรือทุจริตก็ได้สิ่งสิ่งนั้น โยมจับไฟบอกไม่แฟร์เลยทำไมมือผมต้องพอง ผมไม่เห็นจะทำอะไรอ้าว ก็จับไฟมันร้อนมันก็ต้องพอง นะ นั้นไฟมันก็ไม่ได้ทำอะไรแต่โยมไม่มีวิชาคือความรู้ ใช่ไหม เด็กอ่อนนอนหงายไม่รู้เรื่องนะ เอามือเข้าไปจับปลั๊กเรียบร้อย อาตมาตอนเด็กๆยังเอามือไปกวนในน้ำเดือดเลย เห็นแม่ทำกับข้าว สนุกเอามือไปกวนพองทั้งมือเลย ไม่รู้เรื่องอ่ะใช่ไหม เพราะนั้นคนที่รับกรรมก็คือสัตว์นั่นเองสัตตานังเป็นผู้ท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏ ไม่ใช่วิญญาณนะวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดไม่มีนะ นี่เป็นมิจฉาทิฏฐิ พุทธเจ้าบอกภิกขุทั้งหลายสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูก แล่นไปอยู่ท่องเที่ยวไปอยู่ในสังสารวัฏสัตว์เป็นผู้แล่นไปท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏ ไม่ใช่วิญญาณสัตว์มาหลงยึดวิญญาณ ดังนั้นโยมจะรู้ไม่รู้ก็ตามแต่มันเป็นสิ่งที่เราได้กระทำมาแล้วตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน นั้นพุทธเจ้าบอกอ่ะไม่จำเป็นคามินิเธอไม่ต้องไปรู้อดีตอนาคตหรอก ปัจจุบันเนี่ยมีความทุกข์แก้ได้ไหม ถ้าเธอแก้ได้อนาคตก็ได้ อดีตไม่ต้องไปสนใจล่วงไปแล้ว ความทุกข์ในอนาคตจะไม่มี และคนเราไม่ได้สุขตลอดนะ ใครจะรู้พรุ่งนี้ไม่แขนขาดขาขาด พรุ่งนี้จะไม่ไปนอนห้อง ICU ไม่มีใครรู้หรอกโยม เพราะนั้นชีวิตมันไม่ได้ราบรื่นตลอด ชีวิตเกิดมาทุกคนมีความทุกข์ทั้งสิ้น แต่จะแก้ทุกข์ยังไงแค่นั้น ทุกข์จากการพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รักที่พอใจ จากประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักที่น่าพอใจก็เป็นทุกข์อีก โยมก็ประสบสิ่งที่ไม่น่าปรารถนากันอยู่ทุกวันอยู่แล้ว ประสบสิ่งที่น่าปรารถนาอยู่แล้วออกจากทุกข์ตรงนี้ให้ได้ นี่พุทธเจ้าสอนตรงนี้และการเกิดใหม่จะไม่มี นั้นถ้าโยมเข้าใจเรื่องปฏิจจสุบาท สัตว์เนี่ยยึดถือวิญญาณโดยไม่มีการปล่อยเลย แต่สัตว์จะเปลี่ยนรูปธาตุเปลี่ยนเวทนาธาตุสัญญาธาตุสังขารธาตุไปเรื่อยๆวนอยู่ในสี่ธาตุนี้ถ้าโยมเข้าใจตรงนี้โยมจะเข้าใจเรื่องภพหน้าชาติหน้า นะและการเกี่ยวพันกัน ซึ่งการเกี่ยวพันกันเนี่ยพุทธเจ้าเรียกว่าเป็นอนุสัยความเคยชิน ที่สัตว์เคยชินอะไรล่ะณวันนี้โยมเคยชินอะไรโยมเคยชินราคานุสัยหรือปฏิฆานุสัย มักโกรธหรือว่า ชอบใจ เพลินพอใจแต่ของที่เป็นรสอร่อยของโลก หรือว่าเป็นคนมักโกรธ ถ้าโยมเสพคบตรงไหนมากโยมจะเกิดอนุสัยคือความเคยชิน ก่อนตายจิตจะคล้อยไปตามสิ่งที่เคยชิน โยมเคยชินอะไรมันก็ไปตามนั้นนั่นคือตัณหาของเรา ดังนั้นการเกิดเป็นเดรัจฉานโทษใครไม่ได้ตัณหาของเราเอง โยมนั่งสมาธิ พุทธเจ้าสั่งให้รู้ลมหายใจเข้าออก แต่ทำไมจิตมันไปคิดเรื่องดีคิดเรื่องเลว เมื่อวานไอ้นั่นมันด่าเราเมื่อวานไอ้นี่มันเป็นอย่างนี้ พรุ่งนี้ฉันจะไปทำนี้ ทำไมมันน้อมไปคิดน่ะทำไมมันไม่อยู่กับลม เพราะโยมไม่เคยสร้างอนุสัยความเคยชินในการอยู่กับลมหายใจ ใช่ไหม พุทธเจ้าก็ให้เอาตัวเนี้ยเอาอุเบกขามาทดแทนอกุศลทั้งหลาย ใช่ไหม แล้วถ้าโยมบอกจะไปวัดกันก่อนตาย ขนาดนั่งตอนเนี้ยสมมติตายตอนเนี้ยอีก5 นาทีตายเอาทำจิตให้นิ่ง มันก็ไม่นิ่งมันก็ไม่เชื่อโยม เราคิดว่าตอนจะตายมันจะได้ไหมเนี่ย มันไม่ใช่ง่ายไงเลยมันต้องฝึกตั้งแต่เดี๋ยวนี้ไงเข้าใจไหม